มาครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในป่าในดงหญ้า เป็นป่าอ้อยที่โดนทิ้งมานานแล้วนะนี่นะครับ อาจารย์หลง ฟอร์ดห้าพันนะเดี๋ยวดูแนวทางก่อนว่า จะลุยยังไงดีนะเพราะว่าเปลี่ยนมือเช่านะแปลงนี้จริงๆเป็นป่าอ้อยนะ ทีนี้คนเช่าคนใหม่เนี่ยเขาจะลงยูคาเลยต้องมาบุก ก่อนนะดูหญ้านะ อ้อยก็สูงแล้วนะเดี๋ยวดูแนวทางก่อนนะเพราะว่าฝั่งนู้นเป็นอีกเจ้าหนึ่งซึ่ง เอ่อเป็นแปลงอ้อยด้วยเดี๋ยวไปไถของเขาทิ้งนะ เป็นเรื่องอีกเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเป็นยังไง คลองก็มี โอ้ดี ลงไปนิดนึงแล้วอ๋อนี่เป็นลูกคลอง
เป็นร่องน้ำ
คลองน้ำ
โอ้เอาอันนั้นอ้อยเขาดูดู
อืม
มันมีทางอยู่
นี่นะเดี๋ยววิ่ง ดูทางก่อน มองด้วยสายตาไม่เห็นนะว่าเป็นยังไง อีกฝั่งหนึ่งเป็นแปลงอ้อยนะอีกเจ้าหนึ่ง โอ้ ไม่ธรรมดานะนี่นะอ้อย ไถทิ้งเลย โอ้แปลงนี้ไม่ธรรมดา เป็น อีกหนึ่งแปลงที่ถือว่าสุดยอดเลยนะ จะใช้ด้านหน้าอย่างเดียวโอ้นี่ต้นไม้ใหญ่ล้มนะ ตามต้นไม้ โอ้ยังดีอยู่เลยนะแปลงนี้ เอา
มองนะ
โอ้ยโอ้ย ยบยบ ลื่นหญ้า เอา ร่องน้ำเป็นร่องน้ำ เออ เอา มันลื่นหญ้าลื่นหญ้า หญ้าเยอะ เดี๋ยววิ่งตามขอบขอบก่อนนะเพราะว่าเราไม่รู้แดนนะตรงไหนตรงไหน แหม มันโอ้ย ล้อหน้าจมไปอีกแล้ว โอ้ เอาแล้วอาจารย์หลง โอ้เรียบร้อยแล้ว อืมเรียบร้อยนะ ฝัง